สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ เจอกับป้าแป๋วอีกแล้วค่ะ วันนี้ป้าแป๋วมาตลาดปลาอีกแล้วค่ะ มาดูอะไรไปกินหน่อยค่ะ ฝนมันตกค่ะ ตกทุกวัน ตกเป็นเดือนแล้วค่ะ ไปไหนไม่ได้เลย ตกแรงตกหนัก ตกนานมากค่ะ ตกเป็นเดือนแล้วเนี่ย ตกทุกวันเลย ไปเข้าไปดูกันค่ะ สาหร่ายองุ่นค่ะ โอ้ เยอะเลยวันนี้ กล่องละ600 เยนนะคะ นี่กล่องเนี้ย สวยน่ากินมากเลยค่ะ ไอ้นี่เป็นสาหร่ายองุ่นที่มาจากโอกินาวานะคะ เป็นเกาะเกาะหนึ่งของญี่ปุ่นค่ะ เกาะโอกินาวาค่ะ วาซาบิสดค่ะ ก่อนที่เราจะฝนนะคะ เราจะมาแตะน้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติความเผ็ดให้กับวาซาบิค่ะ โรยด้วยวาซาบิบอลค่ะ มาค่ะ เรามากินกัน โอ้โห ฝนมันตกค่ะ ไม่รู้ป้าแป๋วจะไปไหนค่ะ ไปไหนก็ไม่ได้นะคะ จะไปสวนผลไม้ก็มาติดฝน โอ้โห มันตกมาเป็นเดือนแล้วนะคะ โอ้ย จริงๆเลย สงสัยไม่มีหน้าร้อนแล้วปีนี้จะมีแต่หน้าฝนนี่แหละ <laughs> เป็นสาหร่ายองุ่นจากโอกินาวานะคะ ที่นี่สาหร่ายที่นี่รสชาติจะไม่เค็มนะคะป้าแป๋วขอบอกค่ะ เราซื้อมาแล้วก็เอามาแช่น้ำแข็งนะคะ แช่น้ำแช่น้ำแข็งไว้นะคะ มากินโอ้โหรสชาติจะพอดีเลยค่ะ ไม่เค็มค่ะ รสชาติ confirm เลยรสชาติอร่อยค่ะ <laughs> いただきます นี่ค่ะ อ้ำ <laughs> กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจัดๆแซ่บ อร่อย มากินกับป้าแป๋วแล้ว ไม่มีเพื่อนกิน ป้าแป๋วเคยไปเที่ยวที่นิโก้ค่ะ ไปออนเซ็นค่ะ เขาจะมีเมนูให้เรานะคะ เป็นเมนูเนี่ยค่ะปลาแซลมอนกับสาหร่ายพวงองุ่นนี่โอ้โหแบบติดใจ วันนี้ป้าแป๋วไปเห็นเลยอยากจัดอย่างนั้นเลยค่ะ เขาจะทำสไตล์นะคะ คือปลาแซลมอนนะคะ กับสาหร่ายพวงองุ่นมานะคะ มาเสิร์ฟคู่กันแบบนี้ แต่เขาจะทำเป็นสไตล์ของร้านเขานะคะโอ้โหป้าแป๋วเห็นแบบติดใจเลยป้าแป๋วกินแล้วติดใจเลยเนี่ยน้ำจิ้มหยดติ๋ง มันเข้ากันได้กลมกล่อม วาซาบิบอล แซลมอนกับสาหร่ายพวงองุ่นนี่นะคะป้าแป๋วขอแนะนำเลยเมนูนี้ ถ้าใครมีโอกาสกินนะคะ เอามาจับคู่กันดูนะคะ โอ้โหมันแบบมันเลิศมันสุดยอดมันบอกไม่ถูกค่ะ กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เนี่ย เติมด้วยวาซาบิบอม เคี้ยวโดนวาซาบิบอลกรึบแตกปุ๊ในปาก นี่ค่ะ กินคู่กันอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ย โอ้ยชิบ วาซาบิบอลเข้าไป วันนี้นะคะ เรามีทั้งวาซาบิบอลวาซาบิสดนะคะ กินเข้าไปเลยค่ะ จิ้ม ตามเข้าไป ปลาแซลมอนนะคะ วาซาบิสด น้ำจิ้มซีฟู้ด ยั่วๆค่ะ <laughs> อร่อยสุดต้องกินคู่กันอย่างนี้แหละค่ะ นี่ ผักพัสลีนะคะ เป็นเมนูที่แบบเข้ากันได้สุดยอดเลยจริงๆ ช้อนค่ะ วาซาบิบอลเนี่ย ก็จะคีบยาก จิ้มซีฟู้ด เนี่ย โชยุวาซาบินะคะ เนี่ย คนญี่ปุ่นเขาก็จะจิ้มโชยุวาซาบิอย่างนี้ค่ะ แต่จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยกว่า <laughs> แบบนี้อร่อยกว่า วาซาบิบอล เคี้ยวแต่กรุบในปาก มากินกับป้าเป๋าเลย อร่อยอยู่คนเดียว เผ็ด น้ำจิ้มเผ็ด 3 แพ็คเกลี้ยง นี่เนาะวาซาบิ ห้ามหัวเราะกันนะคะ <laughs> วาซาบิบอลนะคะ มีสาหร่าย แล้วก็มีใบโอบะนะคะ ปะ เราจะไปด้วยกัน <laughs> ไป วาซาบิบอลนะคะ วาซาบิสด เราจะไปด้วยกันค่ะ <laughs> เราจะไปด้วยกันอีกรอบ สาหร่าย <laughs> ได้ไหมเดี๋ยว นี่ <laughs> นี่ <laughs> ลองดูนะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้3อย่างนี้มาเจอกันนะคะ ยิ่งเป็นมีวาซาบิบอลด้วยอย่างนี้ด้วยค่ะ นี่หัวไชเท้านะคะ เรากินได้ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ทั้งวาซาบิ ทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ด ทั้งวาซาบิบอล ทั้งวาซาบิสด วาซาบิบอล น้ำจิ้มซีฟู้ด โอเคนะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็มายั่วๆนะคะ สาหร่ายพวงองุ่นกับแซลมอนนะคะ กับวาซาบิบอลวาซาบิสดไปแล้วค่ะ เจอกับป้าแป๋วได้ใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ